บ้านผมไม่ไรยังแต่ไผกับโนดอยู่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลาถ้าของอายไรสั่งไปและ
สทิงพระ ตั้งอยู่คาบสมุทรสทิงพระ อยู่ห่างจากเมืองสงขลา ห้าสิบแปด กิโล มีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ทางทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทางทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลสาบสงขลา จากลักษณะพื้นที่จึงส่งผลให้อาชีพหลักของคนในพื้นที่เป็นอาชีพเกษตรกรรม โดยยังคงปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก เมื่อผลัดจากฤดูทำนาก็จะทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับตาลโตนด และเนื่องจากสภาพพื้นที่ติดกับทะเลทั้งสองฝั่ง จึงมีอาชีพประมงเป็นอาชีพหลักที่สำคัญอีกอาชีพหนึ่ง และนั่นจึงเป็นที่มาของคำว่า โหนดนาเล จากวิถีดังกล่าวส่งผลให้เกิดแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่สำคัญแห่งหนึ่งคือ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบก ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่บอกเล่าวิถีชีวิตของชาวโหนดนาเล โดยมองอนาคตของชุมชนเป็นหลัก จึงได้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกนี้ขึ้น เพื่อเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมทางธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชนโหนดนาเล ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และร่วมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรให้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค โดยยึดหลักภูมิปัญญาไทยเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับครูอ้อยนะคะ จะมาสาธิตการทำไข่ครอบค่ะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำไข่ครอบกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไข่ครอบไข่ครอบประวัติความเป็นมาเนี่ยก็คือ เอ่อไข่ครอบเนี่ยเรา ภูมิปัญญาของชาวบ้านในกลุ่มเอ่อชาวบ้านแถวตั้งแต่สทิงพระชุมอะไรนะไปฝั่งสทิงหม้อหรือว่าสิงหนครแล้วก็เลยไปถึงกับฝั่งระโนดเพราะว่าบริเวณนี้จริงๆแล้วเนี่ยสองข้างสองสองข้างเนี่ยมันจะ เอ่อมีทะเล ฝั่งนู้นก็เป็นทะเลสาบสงขลาแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น อ่าวไทยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันเป็นพื้นดินที่เราเรียกว่าเอ่อบริเวณพื้นที่บกเพราะฉะนั้นประชาชนในสองใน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 บริเวณนี้เขาจะมีอาชีพหลักๆเลย ก็คืออาชีพ ทำการประมงเพราะว่าด้วยอะไรนะเขาเรียกว่าภูมิประเทศเป็นทะเล สองสองสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็เป็นทะเลสาบสงขลาฝั่งนี้ก็เป็นอ่าวไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านหรือว่าเออประชาชนแถวเนี้ยเขาจะมีอาชีพหลักๆก็คือชาวประมงนอกเหนือจากชาวประมงก็จะมีพวกขึ้นตาลทำตาลตะโนดทำน้ำตาลสดน้ำตาลแว่นหรือว่าอาชีพทำนาทำสวนอะไรก็มีแต่ว่า มันก็แล้วแต่ว่าชาวบ้านหรือว่าหมู่บ้านตรงไหนที่มันอยู่ใกล้ใกล้กับทะเลเขาก็ทำประมงอยู่ออกมานอกหน่อยก็ทำเป็นทำนาทำสวนขึ้นตาลพูดถึงอาชีพหลักๆก็คือของชาวประมงที่เขาอยู่ชายทะเลสมัยก่อนเนี่ยชาวประมงเครื่องมือทำมาหากินเขาเครื่องมือหาปลาเขาพวกเครื่องมือต่างๆเนี่ย มันไม่ทันสมัย
ค่ะ
เหมือนปัจจุบันพวก อวนหรือว่าไซหาปลาพวกแหพวกอะไรเหล่านี้ มันไม่ได้แบบ ทนทานมันทำมาจากด้ายดิบ ผ้าฝ้ายด้ายดิบ ซึ่งมันจะไม่ทนมันไม่ทนต่ออะไรนะเขาเรียกว่าความเค็มของน้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ย มันทำมาจากด้ายดิบเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาของชาวบ้านทำอย่างไรให้เครื่องมือเขาเนี่ย ทนทานมีความแข็งแรงและไปออกไปหาปลาทีหนึ่ง ต้องได้ปลาเยอะใช่ไหมทำอย่างไร
ค่ะ
เขาก็ต้องทำให้เครื่องมือหาปลาเขาพวกอวนพวกไซพวกแหอะไรเนี่ย มีความแข็งแรงขึ้นทนทานขึ้นออกไปหาปลาทีหนึ่งได้ปลาเยอะขึ้นได้กุ้งเยอะขึ้น เขาก็ใช้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละ ไข่ขาวของไข่เป็ดนี่แหละ เฉพาะไข่ขาวมันไปย้อมเอาไปหมัก พวกอวนพวกแหพวกเครื่องมือหาปลาเหล่านั้นให้มันมีความคาวพอพอเอาไปหมักพวกอวนใช่ไหมแล้วก็ไปตากแห้ง ทำให้อวนเหล่านั้นแหละมันมีความแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นในเมื่อชาวบ้านเขาเขาใช้ไข่ขาวไปเยอะใช่ไหมมันก็เหลือแต่ไข่แดง
ค่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะเครื่องมือ ไออะไรนะเก็บ ไว้มันก็ไม่มีตู้เย็นก็มีน้อยอะไรทำยังไงให้ไข่แดงที่เหลือเนี่ยยืดอายุ ได้นานขึ้นสามารถเก็บไว้กินได้หลายวันขึ้น เขาก็เลยอาศัยภูมิปัญญาของคนแต่แรกเนาะใช้เกลือเอามาหมักเอามาดองไข่แดงที่เหลือ แล้วก็ทำยังไง หมักเอาไว้ประมาณคืนหนึ่ง แล้วก็เอาไข่เปลือกไข่นี่แหละเขาใช้เขา ไม่ทิ้ง
ค่ะ
เขาก็เอาไข่แดงนี่แหละเอามาใส่เอาไว้ในเปลือกของมันแล้วทีนี้ทำยังไง แมงมั่งแมลงวันมั่งก็เอาฝาที่เหลือนี่มาครอบเอาไว้ก็เอามาตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนหรือแปดชั่วโมงแล้วก็ไปหมัก
อืม
บางคนเขาเรียกว่าไข่ครอบ บางคนก็เรียกว่าไข่คู่ เพราะว่าหนึ่งอันเนี่ยเราสามารถใส่ได้สองคู่ และที่สาเหตุที่เรียกว่าไข่ครอบก็เอาเปลือกอีกอันนึงมาครอบเอาไว้ ป้องกันพวกแมลงวันแมลงหวีมาหยอดไข่ แล้วก็พอตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนหรือว่าแปดชั่วโมง ไอ้เกลือเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปในไข่แดง มันไม่เหมือนกับไข่เค็มนะ มันคล้ายกับ พอมันมันแค่หนึ่งคืน เกลือเนี่ยมันก็จะเข้าไปซึมเข้าไปในไข่แดงเนี่ยมันจะทำให้หนึบขึ้น อร่อยขึ้น แล้วออกมานึ่ง นึ่งแป๊บเดียว นึ่งประมาณหกนาทีด้วยไฟกลางๆ มันก็จะเป็นแบบอร่อยพอดี เหมือนไข่ลาวา อารมณ์เหมือนกับไข่หนึบไข่ มันกินไม่เหมือนไข่เค็ม เราสามารถเอามากินกับข้าวร้อนๆได้ เอาไปยำได้ เอาไปทำใส่ในส้มตำได้โอ้ได้เยอะแยะ กินเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ว่า ไข่นี่มันจะมีสองด้าน อันนี้ป้าน อันนี้แหลม อันนี้เราไว้ทำฐาน เนาะ หนูใช้กรรไกร เฉาะมันเลย เฉาะเฉาะเฉาะ ด้านที่แหลมนะ เปิดปากให้กว้างเลย ถ้าชำนาญแล้วก็เคาะเคาะ อันนี้ครูทำด้วยความชำนาญ เดี๋ยวครูยืมก่อน อ่ะ หนูแกะลงบนนี้เลย เดี๋ยวเราก็ทิ้ง อันนี้ไข่ใหม่ เปลือกมันจะบาง อันนี้ไข่เป็ดสาว เราก็ออกมาเลยเนี่ย โอเค ลองดูเลย อ่ะ เคาะเลย เคาะ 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 แล้วก็เปิดออกมา เปิดเปลือก ทำ นี่ ก็ตั้งทิ้งเอาไว้ โอเค วิธีการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว เราใช้มือสองอัน สองมือนี่แหละ กับนิ้วเอาออก หนูล้างมือได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ล้างแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เนี่ย เอาใช้ ตรงเนี้ยสะดือไข่เมื่อกี้ เนี่ยสะดือมัน แล้วเราเอาออกให้หมด แล้วเราก็เอามาแช่เอาไว้ ไข่ครอบนี่ เราก็เอานะ เอาไข่แดงที่ได้แล้วเนี่ย เอาไข่แดงที่ได้จากการแยกได้ใช่ไหมอ่ะดูว่าไข่ขาวมันออกหมดแล้วนะ เพราะว่าถ้าไข่ขาวออกไม่หมดเนี่ยตอนเอาไปนึ่งเนี่ยมันไม่สวย เราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเกลือ ขั้นตอนนี้เราแช่ไว้สักประมาณหนึ่ง เอ่อ ยี่สิบนาที ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไข่ ไข่แดงที่ได้จากการแช่น้ำเกลือไว้เนี่ย ใส่ลงไปใน เปลือกที่เราเตรียมเอาไว้ ในหนึ่งเปลือกไข่หนึ่งฟอง เราสามารถ ใส่ไข่ไปได้สองฟอง นี่ คนในสมัยก่อน เขาไม่มีฝาชีอะฝาเอาไข่อีก อันนึงนั่นแหละที่เหลือนี่แหละ ตัด หน่อยนึงตัดได้พอดีนะทำฝาชีทำฝาครอบมัน นี่ ครอบเพื่อป้องกันแมลงวันแมลงหวี่ไปไข่ทิ้งเอาไว้ ได้เลยเนาะ
A few moments later.
เราก็เปิดฝา ออกปุ๊บ เราก็เอาผ้ามา ถึงออกมา นี่แหละ เรียบร้อยหอยเสียบ แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น
Few minutes later.
ลูกตาลที่ มันสุกแล้วอ่ะเนาะแล้วก็ไม่ใช่เม็ดมันด้วยเอาเนื้อของมันที่อยู่ด้านนอกอ่ะเนาะแล้วเราก็เนื้อเนื้อของมันที่เขามาทำเป็นขนมตาลมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่าเบต้าแคโรทีนสูงมากซึ่งในสารตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้นขาวขึ้นเบต้าแคโรทีนเนาะมันก็คือเป็นสารที่อยู่ในผลไม้สีเหลืองเพราะฉะนั้นเราก็เอาเนื้อของมันเนี่ยมาทำเป็นสบู่บำรุงผิวหน้าและที่สำคัญ นอกจาก สบู่อ่อนเนื้อจากเนื้อลูกโหนดเป็นพระเอกแล้วเนาะเราก็จะมีน้ำผึ้งป่าหรือน้ำผึ้งรวงน้ำผึ้งเดือนห้าในน้ำผึ้งมันจะมีวิตามินเอสูงมาก มันจะทำให้ผิวเนี่ยเราชุ่มชื้นและเราใส่ในส่วนผสมที่พอเหมาะพอดีและนี้ในอัตราส่วน อันนี้ เราเรียกว่า สารตั้งต้นในการทำสบู่ สารตัวนี้เราเรียกว่ากลีเซอรีนกลีเซอรีนเราใช้ในอุตสาหกรรมในการทำสบู่ สบู่ทุกยี่ห้อเลยบางคนก็จะมีกลีเซอรีนเนื้อข้น เนื้อสีขาวเนื้อสีใส ไอตอนนี้จะเป็นสารตั้งต้นแล้วทีนี้เขาเอาเนี่ยไปผสมส่วนต่างๆมากมายและคนในสมัยก่อนก็ใช้ไขมันวัว หรือว่ากลีเซอรีนเนาะ วันนี้เราใช้สมุนไพรง่ายๆที่มันมีอยู่ในชุมชนของเราบ้านของเรามีอยู่ ในสทิงพระ เราใช้เนื้อลูกโหนดสุกก็เราใช้น้ำผึ้งรวง เราทำง่ายๆเลยเราเปิดจุ๊บเลย เพิ่ม เราใช้สักแปดร้อยพอ เริ่มแรกเราเริ่ม เคี่ยวกลีเซอรีน เราใช้อาจจะใช้เตาแก๊สก็ได้
ไม่ต้องเยอะ
ผู้ชายพาผู้ชายมาทำสบู่อยากรักสวยรักงาม
อันนี้ใส่หมดเลยไหมครับ
ใส่หมดเลยค่ะ ไม่ลูกเทลงไปเลย เออเทในนั้นเลย เราสามารถทำสบู่ใช้เองได้ ไปเปลี่ยนจากเนื้อลูกโหนด เป็นกากกาแฟ สครับผิว เปลี่ยนจากเนื้อลูกโหนด ทำเป็นน้ำมะขามเปียกได้
A few moments later.
นั่นมันจะเป็นใสแบบนี้ทำสบู่เสร็จแล้วเราเอามาใส่ในแป้นพิมพ์ ใส่ในแป้นพิมพ์ใส่เลย ตักมา เราจะเอารูปร่างแบบไหนเราซื้อแป้นแบบนั้นเลยเราจะเอาเป็นรูปหัวใจ เราก็ใส่ในแป้นแม่พิมพ์รูปหัวใจเราเอาจะเป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาเราก็แล้วแต่แบบแล้วแต่แป้น หยอดได้เต็มมาเลยแล้วก็เมื่อกี้ อันนั้นไปไหนล่ะ อ๋อนี่ ตอนนี้ โอเค
ครูครับแล้วต้นทุนในการทำสบู่พวกนี้มันใช้ต้นทุนเยอะไหมครับ
มันราคาต้นทุนอยู่ที่กลีเซอรีนกลีเซอรีนโลนึงสองร้อย นั่นแหละ มันกลีเซอรีนแต่ถามว่าเยอะไหมแต่พอเรามาขายเนี่ยอันนี้ก้อนนึงสามสิบห้าบาท ก็แค่หกก้อนเราก็ได้ต้นทุนคืนแล้ว อืมมันก็เลยได้กำไรเยอะแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรามีพวกอย่างอื่นพวกอะไรนะ เป็นแล้วแต่แบบไอเนี้ยคือขายอยู่สิบบาท เวลาเด็กนักเรียนมาห้าบาทสิบบาทบางทีก็แจกมั่งแถมมั่ง เรียบร้อยหอยเสียบมีอยู่แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว
Few minutes later.
แชมพูนะคะวันนี้เราจะมาทำแชมพู มะกรูดซึ่งมะกรูดเนี่ยมันเป็น พืชสมุนไพรเป็นผลไม้เป็นอะไรน่าจะเรียกว่าเป็นผลไม้ก็ได้ผักก็ได้เนาะมะกรูดมีเยอะมากแถวนี้มีกันเกือบทุกบ้านเราก็ใช้ผลมะกรูด ผลมะกรูด เราเอามะกรูดมาทำเป็นแชมพู มะกรูดนี่มันจะทำให้ผมเป็นไงเงางามแก้กำจัดรังแคอะไรได้เยอะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยที่สำคัญเนาะวันนี้เราเอามะกรูด ลูกมะกรูดเนี่ย มาต้ม จะเป็นมะกรูด สุกแล้วแต่ว่าอย่าเอามะกรูดอ่อนนะกลิ่นมันไม่หอมเท่าไหร่เอาลูกมะกรูดเนี่ย เอาที่แก่แล้วหรือว่าสุกแล้ว เรามาล้างให้สะอาดแล้วมาต้ม มาต้มแล้วก็เอามาปั่นก็จะได้เป็นเนื้อมะกรูด สมุนไพรเป็นน้ำสมุนไพร อันนี้ประมาณลิตรครึ่ง นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งกิโล ตัวสารตั้งต้นในการทำแชมพูเราเรียกว่า เอ็น แปดพัน มันชื่อสารเคมีในการทำตั้งต้นในการทำแชมพูก็คือ เอ็น แปดพัน ชื่อทางเคมีมันนะเราเอา เอ็น แปดพัน นี่แหละมาผสมกับเนื้อสมุนไพร วันนี้เราจะใช้สมุนไพรแถวบ้านก็คือใช้มะกรูดนะคะ แล้วเอามะกรูดที่ปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเอามาผสมน้ำ ถ้าเราใส่นี่อย่างเดียวมันเหลว เรามีสารอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าผงข้น ถ้าในสารทางเขาเรียกว่าผงข้น แต่จริงๆแล้วผงข้นนี้ที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเรามันอยู่ในครัวเราก็คือเกลือ เกลือหรือโซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล เราเอามาใช้ในการทำแชมพูเราเรียกว่าผงข้น พอเราใส่ลงไปปุ๊บ มันจะทำให้เนื้อแชมพูเนี่ยหนืดขึ้น ถ้าเราไม่ใส่ได้ไหม ได้ แต่มันไม่หนืด คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันก็คนไปทางเดียวกันเพื่อลดการเกิดฟอง เนาะ ให้เราค่อยๆเติม เกลือหรือว่าผงข้น ลงไปให้มันละลายจนหมด ก็พอเข้ากันแล้วก็เสร็จบรรจุ ได้เลยไปค่อยๆเท เทลงไป อ่ะคนหนึ่งคน โอเค ยิบ เราคนจนว่าเกลือละลายหมด คนไปในทางเดียวกันเพื่อลดการเกิดฟองเหมือนกัน เนี่ย หนูสามารถเอาไปทำแพ็กเกจอย่างอื่นก็ได้อยู่นะ อันนี้กูขายถูกนะ สี่สิบบาท แต่ว่าคนคนที่มารับของครูไปเนี่ยเขาไปขายถึงหกสิบบาทถึงเจ็ดสิบบาท แต่ครูส่งอยู่ที่สี่สิบบาท เขาเขามารับเขามารับมีแบบ แถวในหาดใหญ่อะไรเงี้ยเขามารับทีนึงเป็นครึ่งโหลสองโหลแล้วแต่เขาสั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูก็ส่งอยู่ที่สี่สิบบาท บางทีก็ไปขายเจ็ดสิบบ้างเจ็ดสิบห้าบ้าง ถ้าเอาไปขึ้นห้างก็ จะถึงแปดสิบเพราะว่ามันทำจาก เนื้อมะกรูดล้วนๆนั่นแหละ
ครูอ้อยคะหนูขอสอบถามความเป็นมาของศูนย์การเรียนรู้นี้หน่อยได้ไหมคะ
ศูนย์การเรียนรู้นี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความคิดริเริ่มที่จะสร้างศูนย์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณครูไพฑูรย์ศรีลักษณ์ซึ่งเป็นพ่อของครูพิมิก ซึ่งท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่ เอ่อของกศนแล้วก็เป็นอาจารย์ที่อะไรนะมหาวิทยาลัยที่พัทลุงอ่ะแล้วท่านก็เกษียณแล้วก็กลับมาบ้านอยากกลับมาพัฒนา เอ่อนำ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยมารวบรวมไว้แล้วก็ เป็นการรวบรวมแล้วก็ไว้ถ่ายทอดได้กับ ลูกๆหลานๆชนรุ่นหลังเนาะ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกเนี่ย สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะซึ่งอาจารย์ไพฑูรย์ก็มาอยู่ดูแลทำนู่นทำนี่รวบรวมเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งหมดมาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารของคาวของหวานอาหารแล้วก็ สูตรอะไรนะเขาเรียกว่า ไออย่างเช่นวิชาต่างๆหรือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนน่ะเนาะรวบรวมเอาไว้แล้วก็ค่อยๆสอนเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็จะอาศัยเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในศูนย์ปลูกผักบ้างอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางการเกษตรหรือว่าทางขนมทางอาหารคาวอาหารหวานก็คือท่านจะเป็นคนริเริ่มหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ ปีหกห้าประมาณสอง สองปีกว่าแล้วท่าน เป็นลมแล้วก็เสียชีวิตเลยแล้วก็พอหลังจากนั้นอาจารย์รัตดาวันซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยก็เมื่อก่อนอาจารย์รัตดาวันเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนวอแล้วก็เกษียณอายุราชการก็กลับมาอยู่บ้านก็มาสืบสานต่อปณิธานของอาจารย์ไพฑูรย์เนาะแล้วก็หลังจากนั้น พอท่านเสียครูครูอ้อยเนี่ยจริงๆแล้วครูอ้อยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนศรีสว่างวงก็ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็มาช่วยอยู่ที่ศูนย์มาสอนนู่นสอนนี่เกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งหมด อย่างเช่นเมื่อกี้อย่างเช่นพวกอะไรอ่ะ พวกแชมพูสมุนไพรต่างๆพวก เอ่อแชมพูสบู่ หรือว่าแม้แต่พวกปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือว่าขนมพื้นบ้าน เยอะเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็มาช่วยในเรื่องของครูเออหลังจากที่คุณครูลาออกแล้วครูก็มาช่วยในเรื่องการเป็นวิทยากรช่วยกับอาจารย์รัตดาวัน ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์ไม่อยู่
ส่วนใหญ่นี้ช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าค่ะครูอ้อยส่วนใหญ่จัดจำหน่ายทางไหนบ้างคะ
ทางใน Shopee เราจะมีร้านอยู่ใน Shopee ชื่อร้านชาวบก ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าหรือว่าอะไรสินค้าในในร้านในร้าน Shopee เนี่ยมี นอกจากจะมีแชมพูสบู่เรายังมีพวกเกลือพวก เอ่อน้ำตาลแว่นน้ำตาลผง น้ำส้มตาลตะโนดมีอยู่เยอะเราขายในออนไลน์ช่องทางของ Shopee แล้วก็เราจะมีขายตามงานโอท็อป เวลางานโอท็อปจัดทั่วประเทศเนี่ยเราจะมีบูธ แต่ว่าคือจะมี เรามีเครือข่ายเนาะเราก็จะให้เครือข่ายเนี่ยเอาไปขาย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีบางทีครูก็จะไปขายอยู่ตาม ตลาดเกษตรของ เกษตรจังหวัด อะไรเงี้ยค่ะ นอกจาก Shopee เราก็ขายเองบ้าง มีแม่ค้ามารับ ไปขายบ้าง โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเหมือนสนใจที่จะมาศึกษาเรียนรู้นี้ส่วนใหญ่จะมาในช่วงวันไหนได้บ้างคะ
เอ่อมาในช่วงจันทร์วัน วันธรรมดาเนี่ยก็ได้อยู่ วันจันทร์อังคารอ๋อวันจันทร์ได้ วันพุธได้ วันพฤหัสได้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้หมดเอ่อถ้าวันอังคารกับวันวันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่ครูจะ อืมออกบูธไปที่เกษตรจังหวัดซะส่วนใหญ่ นอกนั้นก็คือสามารถมาได้หมดมามาสองคนสามคนมาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ได้หมด ก็ยินดีให้บริการ
ผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้เนี่ยคะดูแลกันเองหรือว่า
ดูแลกันเองหมดเลยจ้ะ
เอง อืม
ก็ก็ในครอบครัวนะเป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ ก็มีแบบบางทีถ้าเกิดว่านักเรียนมากลุ่มใหญ่หรือว่า เอ่อคนที่มาชาวบ้านหรือว่าบางทีพวกอบจอะไรมา เราก็จะมีวิทยากรเพิ่มขึ้น อย่างเช่นหนูมาเล็กๆเนี้ยครูก็สอนคนเดียวได้ แต่ถ้ามาทีนึงยี่สิบคนห้าสิบคนเป็นร้อยคนเนี่ยที่นี่รับได้ถึงร้อยห้าสิบคนนะ เวลาโรงเรียนใหญ่ ๆ มาเนี่ยก็รับได้ถึงร้อยห้าสิบคนเราจะใช้ศาลาศาลาที่เขียนว่าศาลาเจริญคุณเนี่ยเราก็จะขยายพื้นที่เราก็จะมีเต็นท์ตรงนี้ ก็จะมีวิทยากรเพิ่มขึ้น อาจารย์รัตดาวันก็จะมาครูป้าแอด ก็จะมามีครูพี่นินอีกคนหนึ่งที่เป็นวิทยากรอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็มีน้าเอียดแล้วก็เป็น ถ้าเกิดว่ามาเรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้าน อย่างเช่นถ้าทำน้ำผึ้งแว่น เราก็จะเชิญ ชาวบ้านที่เขาทำน้ำผึ้งแว่นขึ้นตาลตะโนดเนี่ย ที่เขาทำทุกวันอะ มาเป็นวิทยากรร่วมกับเรา ถ้าเรามาทำเป็น ขนมขนมพื้นบ้าน เราก็จะเชิญ คนที่เขาทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยมาเป็นวิทยากรร่วม แต่ว่าเราก็จะประสานงานให้ก็ แต่ว่าเหมือนครูอ้อย ครูรัตดาวันครูพี่มิกครูป้าแอดเนี่ยเราก็จะเป็นวิทยากรหลักอยู่แล้ว ก็จะมีพวกชาวบ้านเนาะที่เป็นภูมิปัญญาจริงๆนะมาให้ความรู้ เพราะว่า คือเขาทำอยู่ทุกวันไงเขาจะจะรู้ดีมากกว่าครูบางทีครูรู้แต่ทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำอยู่ทุกวัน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 เนี่ยเขาจะรู้เคล็ดลับอะไรมากกว่า
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้
แล้วถ้าเหมือนถ้าทำตาน้ำตาลโตนดนี้เราสามารถทำได้ทุกช่วงไหมคะหรือว่าต้องแล้วแต่เลย
ทำได้เฉพาะบางช่วง อย่างเช่นช่วงนี้ทำได้อยู่ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันหาน้ำตาลน้ำตาลสดเนี่ยมันน้อย เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นตาล เพราะว่า ฝนน้ำฝนมันลงไปในกระบอกตาลไง แต่ว่าถ้าช่วงนี้มันฤดูแล้งถ้าแรงมาก ก็ไม่มีน้ำตาลอีก เราก็ต้องดู แต่ว่าถามว่ามีทั้งปีไหมมีทั้งปี แต่ว่ามันมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง อืมก็ประมาณนั้น แล้วแต่ว่าเราทำน้ำผึ้งแว่นเหรอ เป็นน้ำผึ้งผงเหรอ เป็นน้ำตาลปึกเหรอ น้ำผึ้งเหลวเหรอ แล้วแต่ได้ทั้งหมด อือเราจะกินน้ำตาลสด ได้อยู่
แล้วเหมือนสีของน้ำตาลโตนดบางบางที่อันมันจะมีสีเข้มบางที่ก็จะมีสีอ่อน อืม
มันขึ้นอยู่กับไฟที่เขาเคี่ยว ไฟแรง ไฟไม่แรง ระยะเวลา มันเป็นปัจจัยทั้งนั้นเลยที่ทำให้น้ำตาลมีสีเข้ม แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเขา มันจะมีไม้อยู่ตัวหนึ่งที่เขาใส่ในน้ำผึ้งอ่ะ เขาเรียกว่าไม้เคี่ยม ไม้เคี่ยมเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ฝาดที่ทำให้รสชาติของน้ำผึ้งเนี่ยมันดีขึ้น อือหือ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ
จ้า
ค่ะ
ยินดีนะคะ ให้เด็กๆลูกๆเนี่ยแบบ มาเรียนรู้มาทำแล้วก็แบบมันจะได้นำภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วหนูก็จะได้มีผลงานไปเสนออาจารย์แล้วก็ได้เกรดสี่เลย คิดว่าอย่างนั้น โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุด